อ่า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะมา เอ้า หลุดแมปอะทุกคน เอาใหม่ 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 เอาใหม่เลย เรามาผิดแมป นี่ทุกคนเราไม่ได้เล่นแมปนี้ เอาไว้ทุกคน อะเราจะมาเล่นแมปตรงนี้ต่างหากเล่า แบบนี้เลยที่เราเล่นอะ จะตั้งใจมาให้เล่นกับทุกคนนะคะ มาทุกคนมาดูกันนะ เขาบอกว่าอะไรก็ไม่รู้ฉันอ่านไม่ออกค่ะ <laughs> ถ้างั้นมาเริ่มเล่นกันเลยนะ แบบนี้อาจจะเป็นแบบสายรุ้งนะคะ อ่ามันเริ่มเล่นกันเลย ไว้เลือดลดนะทุกคนเราลืมไปโดด โดดก่อน ถ้าไม่โดดไม่ได้นะทุกคน อ่าทุกคน เรารีบไปดีกว่า โกโกวาโกชี เพียสุมิดาเอ๊ะ โกโก้โกโก้โกโก้ อะ E E I O U ดีกว่า โอ้ย มาทุกคนเราจะไปได้หรือไม่นะคะ มาทุกคนเราต้องรีบไปค่ะ อะ โอ้ย ตกได้ไงวะไม่เป็นไร เราเริ่มใหม่ได้ค่ะทุกคน แบบนี้มันไม่มี checkpoint หรือเปล่าหรือว่ามีนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะทุกคน แต่ขอให้มีเถอะ มาทุกคนเริ่มใหม่เลย อุตส่าห์ทำตัวเป็นโปรก็ไม่มีวันไง มาทุกคน เร็ว เราต้องห้ามรีบกระโดด ถ้าเราเออ หยุดเดินเมื่อไหร่คลิปนี้จะจบทันทีนะทุกคน ถ้าเราหยุดเดินเมื่อไหร่คลิปนี้จะจบทันทีนะ เราห้ามหยุดเดินนะทุกคน ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปมันจะจบนะคะ อ้าว เมื่อกี้หยุดเดินอะแต่ขออีก ขอแถมแถม แถมได้เปล่า ถ้าเราตกหรือตุยคลิปนี้จะจบดีกว่า เพราะเราไม่ตกตุยเรา ถ้าเราตุยคลิปนี้จะจบ แต่ตกได้นะทุกคน <laughs> อ่อนให้เราด้วย อ้าว เชยย่านทุกคน เราไม่ชินกับที่กระโดดอะ อ้าวเฉยอะทุกคนเราชอบมาตกตรงนี้อะเราเป็นอะไรเนี่ยทุกคน เอ้า เนี่ยทุกคนเราเป็นอะไรอะ เราไม่ผ่านกับสีชมพูสักที มาทุกคนเราจะผ่านให้ได้เลย อ่ะ มา ขอร้องล่ะ ซื้อชุดโกโกวา ช่วงนี้ติด ติ๊กต็อก ค่ะทุกคน ก็เลยไม่ค่อยลงคลิป ติ๊กต็อก สักหน่อย แต่ YouTube นี่ขยัน โอ้ย เกือบตุย ถ้าเราตุยขึ้นมานะ จะจบเลยนะทุกคนคลิปอะ ทุกคนครั้งสุดท้ายเถอะ ปุ๊บไป เสียสละหน่อยนะคะ มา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  มาแล้วทุกคน เราขอเดินทางนี้ได้ไหม เดินได้ นี่มาแล้วทุกคนทุกคนมาแล้วมาแล้ว เออ แต่อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ เพราะแม่เราซักผ้าอยู่ มา โอ้ยทุกคนด่านนี้เราไม่ค่อยชอบ เออ ต้องแบบนี้แหละ โอ้ย เกือบดีนะ มาแล้วทุกคน เกือบแปลว่า <laughs> ทุกคนเราจะผ่านได้ไหมอ่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ยังไม่ผ่านกับสีชมพูเลยเนี่ย ผ่านมาตั้งห้านาทีแล้วยังไม่ผ่านสีชมพูอีกก็ ฉันละเบื่อเบื่อเหลือเกินคน เมื่อกี้เราตกตรงไหนอะ อ่ะ เราจะรีบไปให้เร็วที่สุดนะคะทุกคน รีบไปถึงตรงนั้นให้ที่เราตกนะ นี่ ตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ได้ไงวะ โอ้โหทุกคน ไม่ไหวอะ ไม่ไหวเลยอะ ตรงบันไดมันยากมากเลยทุกคน เนี่ยตรงนี้มันยาก เราจะบอกให้อ่ะ ตรงนี้แหละที่เราพลาดทุกคน วิมันกล้องมันสั่น ทุกคน เกือบมาเฮ้ย มันค้างว่ะทุกคน มันค้างอ่ะ ไม่ชอบแบบนี้ที่สุดเลย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแมปแล้วนะทุกคน ไม่ชอบเลย ไม่ชอบสุดๆเลยอ่ะทุกคน อยากจะร้องไห้อ่ะ มาละ มันค้างหนักอะทุกคน iPad เราอะมันอย่างค้างเลยอะเราต้องมาเล่นแบบอะไรแบบนี้ด้วย อย่าค้างก็พอ มา พักก่อน พักก่อน แม่อยากให้เธอได้พักผ่อน Thanks พักผ่อน <laughs> มาทุกคน แปดนาทีแล้วเร็วมากยังไม่ไปไหนเลยย่าอุ้ยทุกคนเราจะไปยังไง ของเถอะ ไปทางนี้แล้วกัน มาแล้วทุกคนหวังว่าครั้งนี้จะไม่ตกนะ ถ้าเราตกเนี้ยเราจะจบคลิปเลยนะทุกคน วันนี้เรายังไม่ได้ตายเลย แต่ตกอะ ทุกคนฝากนับให้ด้วยนะว่าเราตกกี่รอบ ย้อนไปดูได้ <laughs> ทุกคน <laughs> แบบนี้อย่างหัวร้อนเลยอะ เป็นเรนโบว์นะ ฝากเข้ามาเล่นกันได้นะคะ เข้ามาเล่นกันได้ เดี๋ยวเราจะ ทิ้งชื่อแมปไว้ได้ตั้งละ ข้างล่างคลิปเลยนะ ชิบเว้ย เอ้ยแมปมันเป็นแบบ เฮ้ย ตาย เฮ้ย ทุกคน เราตาย อ่ะ คลิปแบบนี้เป็นภาษาจีนนะทุกคนเราเล่นเราบอกทุกคนไม่ได้นะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ตัดจบเลยนะคะทุกคน บายจ้า จุ๊บจุ๊บ